สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับต้านะคะที่ช่อง Tatar buapradith อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เชื่อว่าหลายๆคนก็คือเอ่อเข้ามาถามต้าเยอะมากเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆที่ต้าจะพูดในคลิปคลิปนี้นะคะทุกคนซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่ต้าแบบได้มีตัวอย่างต่างๆนานานะคะรวมไปถึงประสบการณ์ตรงนี้ที่จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะคะในเรื่องของการที่เดินทางในช่วงโควิดนะคะเข้ามาที่ประเทศมาเลเซียซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรับนักท่องเที่ยวนะจะเปิดรับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเฉพาะกลุ่มเนาะซึ่งต้องบอกก่อนว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มดังกล่าวเนี่ยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวต้าจะแปะเอาไว้ให้นะคะคร่าวๆนะคะทุกคนซึ่งในกรณีนี้ก็คือจะต้องติดต่อกับทางสถานทูตมาเลเซียนะคะรวมไปถึงกงสุลไทยต่างๆนะคะเพื่อรายละเอียดที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนในแต่ละกลุ่มบุคคลนะคะที่สามารถเดินทางเข้ามาประเทศมาเลเซียได้นะตอนนี้นะคะทุกคนคลิปนี้ต้าก็จะมาแชร์ในตัวของเอกสารสำหรับตัวต้าเองนะคะที่เดินทางกลับเข้ามาที่นี่นะคะด้วย permission to travel สำหรับการทำงานนั่นเองนะคะก็คือต้าเนี่ยทำงานในประเทศมาเลเซียเนาะแล้วก็การเดินทางทุกๆอย่างนะคะเอกสารทุกอย่างในคลิปนี้ที่ต้ากำลังจะบอกทุกคนเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการทำงานนะซึ่งก็จะมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะขั้นตอนที่ต้าทำต่างๆนานามีอะไรบ้างรวมไปถึงการเดินทางเข้ามานะคะว่าต้าเดินทางมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างซึ่งการเดินทางของต้า เรียกว่าเป็น long hour เลยเพราะว่าใช้เวลาเกือบทั้งวันนะคะในการเดินทางต้องบอกก่อนสายการบินต่างๆนะคะที่แบบ ทางบริษัทจองให้อย่างเงี้ยหลายๆอย่างก็คือมี cancel ไปบ้าง flight cancel บ้าง แล้วก็ รวมไปถึงสถานการณ์ต่างๆที่แบบอยู่ดีเคสก็เยอะขึ้นทั้งในไทยแล้วก็ในประเทศมาเลเซียด้วยเช่นกันนะคะทำให้ flight หลายๆ flight ที่ตอนแรกจองไว้ก็มีการ cancel ไปยกเลิกไปนั่นเองนะคะ ก็ เป็นเวลายาวนานเหมือนกันที่จะได้เป็น flight ตัวนี้แล้วก็ทำการบินกลับมานะคะอ่ะทุกคนค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะต้าต้องบอกก่อนว่าเอกสารเนี่ย ตอนแรกต้าคิดว่ามันจะเยอะมากๆจนวุ่นวายแต่จริงๆพอผ่านขั้นตอนทุกๆอย่างมาแล้วอะเอกสารทุกอย่างก็คือไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้วุ่นวายอย่างที่เราคิดนะคะก็อย่างแรกเลยที่จะต้องทำนะคะสมมติว่าเราได้งานแล้วนะแล้วก็ทีเนี้ยทางบริษัทก็จะแจ้งมาว่าโอเคเราจะต้องมีเอกสารอะไรบ้างที่จะต้องไปยื่นที่สถานทูต ของประเทศมาเลเซียนะคะต้าไปยื่นที่กรุงเทพนะที่สาทรนะคะทุกคนซึ่งเอกสารตรงนั้นมีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะที่สำคัญก็คือจะมีเป็นตัว permission to travel ที่เราจะต้องไปขอกับทางสถานทูตมาเลเซียนะคะซึ่ง เจ้า permission to travel เนี่ย จะมีอายุเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นซึ่งแนะนำเลยว่าใครที่ กำลังจะเดินทางไม่ว่าจะเป็นวีซ่าอะไรก็ตามที่จะต้องเดินทางทางอากาศหรือทางบกก็แล้วแต่ต้าคิดว่าจะต้องใช้เหมือนกันนะคะ ก็จะต้องไปขอก่อนสักเอ่อ สองถึงสามอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะเดินทางนะคะ อย่างที่สองนะคะที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็น letter of undertaking นะคะ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่า แอล โอ ยู นั่นเอง ชื่อเต็มยาวมากนะคะ จะเป็นตามนี้นะคะทุกคน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ตัวเนี้ยมันจะเหมือนกับเป็นใบที่ทาง อพอเราเข้าประเทศมามันจะต้องใช้นะคะ ซึ่งต้าสังเกตได้เลยว่าทุกคนจะถามถึง แอล โอ ยู ก่อน ซึ่งต้าคิดว่าใบนี้มันสำคัญมากๆนะคะ ก็จำเป็นจะต้องมีนะคะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะ ทุกคนที่จำเป็นจะต้องมีเลยก็คือจะเป็นใบ เอ็ม ดี อี ซี เอ็ม ดี อี ซี คืออะไรนะคะ เอ็ม ดี อี ซี ก็คือจะเป็นใบประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดของบริษัทที่เราทำงานต่างๆนะคะ รวมถึงเรื่องของสัญญาต่างๆที่ เราได้รับจากทางบริษัทนะคะ ซึ่งทางบริษัทจะเป็นคนส่งตัวนี้มาให้เรานะคะทุกคน ก็หลังจากที่ได้ตัวนี้มาแล้วปุ๊บ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่จำเป็นอีกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็น ใบอนุญาตอะหรือว่า letter for entry to Malaysia นะคะ ก็คือเป็นใบอนุญาตให้เข้าประเทศนั่นเอง ตัวนี้ก็สำคัญนะคะ ซึ่งแต่ละเอกสารที่ต้าได้มาทุกอย่างเนี่ย จะเป็นทางบริษัทที่รับเราเข้าทำงานนะคะ เป็นคนส่งมาให้นะคะทุกคน เอกสารพวกนี้มีหมดแล้ว แต่เราก็ต้องไปยื่นกับทางสถานทูตเพื่อให้ได้เป็น single entry นะคะ แล้วก็เป็นตัว permission to travel นะคะ สองอย่างนี้ที่เราจะต้องไปขอจากทางสถานทูตมาเลเซีย ซึ่งหลังจากที่ได้เอกสารมาแล้วเราก็สามารถเข้าไปยื่นได้เลยนะคะ เป็นการเดินทางไปที่สาทรนะคะ แล้วก็ทำการยื่นเอกสารที่ทางบริษัทให้มาทั้งหมดนะคะ ไปที่สถานทูตเพื่อจะขอ single entry แล้วก็จะมีเป็นตัว permission to travel นะคะ สองตัวนี้นะคะ โดยปกติแล้วจะรับพร้อมกันใช้เวลาประมาณ สาม วันหรือภายในหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการ ให้ใบนัดมาว่าเราจะต้องมารับวันนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตัว permission to travel นะคะ ก็จะมีอายุเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นหลังจากวันที่เราได้รับเอกสารแล้วนะคะ เราก็ต้องกะให้ดีนะว่าเออเราบินวันนี้เราจะไปขอเมื่อไหร่อะไรเงี้ยต้าแนะนำว่าแบบประมาณสามอาทิตย์ก่อนบินอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อให้แบบตัวเอกสารเราจะได้เช็คให้เรียบร้อยว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัว single entry เนี่ยจะมีอายุประมาณสามเดือนกว่าๆสามเดือนสี่เดือนประมาณนี้นะคะ ซึ่ง เราก็สามารถไปยื่นสองตัวเนี้ยได้พร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็ได้เอกสารมาพร้อมกันเนาะ ก็ หลังจากที่ยื่นไปแล้วนะคะ เอกสารเพิ่มเติมที่จะต้องยื่นไปด้วยก็คือตั๋วเครื่องบินนะคะ ที่ได้ทำการจองแล้ว ว่าเราบินวันไหนเราจะได้รู้เนาะว่า ตัว Single Entry และ Permission to Travel อะเราควรจะขอประมาณวันที่เท่าไหร่ดีนะคะ เพราะว่าเราต้องต้องได้เอกสารตรงเนี้ยก่อนที่เราจะบินนะคะทุกคนอ่ะโอเค หลังจากที่แบบเอกสารทุกอย่างคือเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ เตรียมตัวเขาเรียกว่าอะไรเตรียมเอกสาร โดยการที่ต้าจะแบ่งเป็นเซตเซตเป็นชุดๆนะคะ แบบอย่างเงี้ย เป็นชุดๆไปว่าแบบ เราได้เอกสารอะไรจากสถานทูตมาบ้าง ซึ่งสถานทูตนะคะเขาก็จะแม็กเป็นชุดให้เราเลย แล้วเขาจะบอกถืออันนี้ไปนะ ตอนกลับมาอะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากที่เรา ได้จากเขามาแล้ว ทั้งตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่ง Single Entry เนี่ยจะอยู่ในพาสปอร์ตของเรา สองตัวนี้ก็คือถือคู่กัน แล้วต้าก็จะถือเอกสารของตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวต้าจะให้ดูนิดนึงนะ ซึ่งเราก็จะถือเอกสารตัวนี้ค่ะ แล้วก็ ตัวของพาสปอร์ต เอกสารตัวนี้ของต้าที่ได้มาจากสถานทูตนะคะ ที่เรายื่นไปแล้วก็ทำการตรวจสอบแล้วต่างๆนานาเนี้ย ก็จะเอาไปถ่ายเอกสารเพิ่มเติมสัก สามสี่ ชุดอย่างเงี้ยพกเอาไว้ติดตัว เพราะว่าพอเข้าประเทศแล้วหรือว่าก่อนบินนะคะ ตรงสนามบิน สายการบินก็จะเช็คแล้วนะคะ ซึ่งเป็นไปได้ก็คือปริ้นมาเกินๆไว้ก่อนเลยนะคะ เกินดีกว่าขาดนะคะ ทุกคนตรงนี้ต้องย้ำเลยนะ อ่ะแล้วก็มาพูดในเรื่องของการเดินทางมากนะคะทุกคน ต้าก็ได้บินของทางสิงคโปร์แอร์ไลน์นะคะทุกคนก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเล็กๆน้อยๆแบบกรุบกริบพอนะคะ เพราะว่าเราเองก็แบบใช้เวลาเดินทางเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน ซึ่งไปที่จุดเช็คอินแรกก่อนที่เราจะโหลดกระเป๋า เราก็จะต้องมีการยื่นเอกสารตามที่ต้าได้แจ้งไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับพาสปอร์ตเราให้ทางสายการบินเช็คนะคะ ว่าเราอะสามารถที่จะเดินทางเข้าไปประเทศปลายทางได้นะคะ หลังจากที่ทำการตรวจสอบแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เข้าไปใน gate ปกติเลย แล้วก็ มีการยื่นเอกสารต่างๆนานานะคะ หลังจากนั้นตรวจพาสปอร์ตนะคะทำการจ็อบออกประเทศแล้ว ทีนี้ก็ไปนั่งรอเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย flight บินก็ flight บินตรงเลยนะคะ ไม่มี delay ใดๆ แต่ว่าของต้าด้วยความที่บินสิงคโปร์แอร์ไลน์ก็คือจะต้องมีการไปต่อเครื่องนะคะ ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ รอประมาณ โดยประมาณนะประมาณสามชั่วโมงนะคะ ทุกคนก็เดินเล่นอยู่ในนั้นนั่งพักผ่อนไปนะคะ หลังจากนั้นก็มีการ เดินทางมาที่ เค แอล ซึ่งจะบอกว่าเร็วมาก คือแบบยังไม่ทันได้แบบหลับตาเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถึงแล้วนะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้แหละเป็นจุดที่ต้าเชื่อว่าทุกคนอยากรู้ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง โอเคค่ะทุกคนมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ นอกจากเอกสารที่เราได้จากทางบริษัทและสถานทูตแล้วเรียบร้อย อีกอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีเลยก็คือการโหลดแอปพลิเคชัน MySejahtera นะคะทุกคนแปะไว้เลย หน้าตาจำง่ายมากสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ ซึ่งการดาวน์โหลดตรงนี้เราสามารถทำได้ตั้งแต่ประเทศไทยโดยการที่ ใส่เบอร์ประเทศไทยลงไปนะคะ แล้วก็รับ โอ ที พี มากรอกนะคะ แล้วก็จะทำการสแกนที่สนามบิน เค แอล นะคะ ทุกคนตัวนี้สำคัญมากเพราะว่า เป็นการเหมือนกับไทยเทียบอะก็เหมือนกับแอปไทยชนะที่ไทยอะเหมือนเราไปไหนเราก็ต้องทำการสแกนเช็คอินที่นี่ตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยนะคะ แต่อันนี้คือเราแบบ พอเราลงจากเครื่องปุ๊บเราก็ต้องสแกนแล้วก็มีการกรอกเอกสารมากมายมาก ในแอปนะว่าแบบเออเรา พาสปอร์ตอะไรเลขอะไรแล้วก็นั่งตรงไหนมา flight อะไรมาจากประเทศอะไร ทำงานที่ไหนหรือว่าใส่ที่อยู่ที่ไหนหลังจากนี้ไปไหนต่ออะไรประมาณนี้นะคะก็ต้องทำการกรอกให้หมดตั้งแต่เราสแกนที่สนามบินเลยหลังจากนั้นก็จะเข้าไปสู่กระบวนการของการตรวจเอกสารต่างๆนานาใดๆนะคะทุกคนแล้วก็ยื่นเอกสารที่เราแบบทำมาเป็นชุดๆอย่างเงี้ยต้าก็จะแนบแบบนี้ไปเลยนะคะว่าแบบให้เขาตรวจง่ายขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทางบริษัทได้ให้ต้ามานะคะเดี๋ยวต้าจะให้ดู แบบคร่าวๆก็คือจะเป็น ในส่วนของการชำระค่ากักตัวซึ่งตรงเนี้ยนะคะ จะมีการเหมือนกับ เราเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนซึ่งเรามีการที่จะชำระไปแล้วเรียบร้อยนะคะโดยทางบริษัทก็จะเป็นคนให้เอกสารนี้ต้ามาเนาะซึ่ง ในหลายๆกรณีหรือว่าใครที่แบบเข้ามาในวีซ่าอื่นๆตรงนี้ต้าก็ เชื่อว่าน่าจะเป็นประมาณเดียวกันนะคะแต่ในเรื่องของราคาหรือต่างๆใดๆอันนี้ก็จะต้องสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าแต่ละที่ต้าคาดว่าอาจจะไม่เท่ากันแล้วก็มันอาจจะมีหลายๆแบบนะคะตรงนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะที่แบบ ไม่แน่ใจอะไม่กล้าบอกด้วยเพราะว่ากลัวให้ข้อมูลผิดไปนะคะก็ตรงนี้สามารถเช็คได้ก่อนที่จะเดินทางนะคะทุกคนหลังจากที่ได้เอกสารตามนี้มาแล้วเรียบร้อยนะคะที่สนามบินเราก็จะต้องทำการให้เอกสารเหล่านี้กับ ทางพนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะหลังจากยื่นเอกสารทุกอย่างแล้วแบบเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทำการไปตรวจโควิด swab test นะคะต้าก็ตรวจแล้วที่คอ ในปากเขาก็จะเอาแบบนี้แล้วก็ทำการเสียบที่จมูกนะคะทุกคน ซึ่ง ก็เป็นประสบการณ์หลายครั้งแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบที่ปากครั้งนี้ไม่ไม่เจ็บอะรู้สึกว่าแบบมันไม่ระคายคอแต่ว่าที่จมูกเจ็บเหมือนเดิมแม่เจ็บจริงตรงนี้ก็ ผ่านไปนะคะซึ่งในเรื่องของผลต่างๆเขาก็จะมาแจ้งเราอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านการตรวจโควิดแล้วเรียบร้อยก็ไปถึงจุดที่ทำการจ็อบเข้าประเทศนะคะซึ่งทางสนามบินเขาก็จะมีทางบอกชัดเจนว่าแบบโอเคจบตรงนี้ไปตรงไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ทำการยื่นเอกสารในหลายๆทางที่เขามีตั้งไว้ให้นะคะต้องขออภัยจริงๆที่ต้าไม่สามารถเก็บบรรยากาศตรงนี้ได้นะคะก็เป็นข้อห้ามเหมือนกันเราก็จะได้แบบอธิบายเป็นภาพที่ต้าจำได้ไปนะคะยื่นเอกสารทุกอย่างตามที่ต้าแจ้งไว้ปึงนั้นเลยคือปึงนั้นอะรอดทุกที่จริงๆเพราะว่า เอกสารสำคัญหลักๆก็มีเท่านั้นเลยนะคะ ตามที่ทางสถานทูตจัดมาให้แม็กมาให้ต้าก็ไปตามนั้นเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นจอบพาสปอร์ตเสร็จปุ๊บ ก็จะไปถึงขั้นตอนการนั่งรอนะคะ ว่าเราจะได้โรงแรมไหน เพราะว่าตัวต้าเองอะตอนที่ถึงอะก็ยังไม่ทราบว่าจะได้โรงแรมไหนนะคะ ก็คือแล้วแต่เขาพาไปเลย หลังจากนั้นก็รอประมาณชั่วโมงนิดๆอะชั่วโมงสองชั่วโมงประมาณนี้นะคะ ก็ได้รถบัส แล้วก็ก่อนที่จะขึ้นรถบัสเขาก็จะมีการพ่นฆ่าเชื้อกระเป๋าเดินทางเราต่างๆนานาหมดเลยนะคะ ทุกคนก็คือให้ฆ่าเชื้อซึ่งดีนะจะบอกเลยเพราะว่าเราก็เดินทางแบบ จากไทยไปสิงคโปร์สิงคโปร์ไปนี่อะไรเงี้ยก็ทำการฆ่าเชื้อซึ่งดีมาก หลังจากนั้นก็ทำการนั่งบัสนะคะขึ้น ขึ้นบัสไปแล้วเขาก็พาไปที่โรงแรมนะคะ ต้องบอกเลยว่าโดยรวมนะคะ การเดินเรื่องเอกสารต่างๆในวันนั้นของต้าก็คือ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งตอนเช้าต้าบินมาจากสุวรรณภูมินะคะ มาถึงที่นี่คือแบบที่โรงแรมนี้นะคะ ก็ประมาณห้าทุ่มโดยประมาณนะคะ ทุกคนห้าทุ่มเวลามาเลเซีย ก็ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงอะเต็มๆมาทุกคนคือทุกคนดูต้าสภาพ คือต้าเพิ่งถึงเมื่อวานเลยนะคะ แล้วก็มาอัดคลิปวันนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่า เป็นประสบการณ์ครั้งแรกจริงๆ แล้วก็ ความปลอดภัยต่างๆในแต่ละประเทศก็คือ พยายามทำให้ดีที่สุดอะพยายามพ่นทุกอย่าง แล้วก็ตอนที่ต้านั่งเครื่องมาค่ะ คือ เขาจะแบ่งเป็นแบบแถวเว้นแถวเลย ซึ่งเราก็จะไม่มีการใกล้ชิดกับผู้โดยสารท่านอื่นๆเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นความปลอดภัยแล้วก็มาตรการที่ดีในแต่ละ สายการบินนะคะ แล้วก็รวมไปถึงในแต่ละประเทศด้วยก็คือต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบดูแล ผู้โดยสารทุกคนดีมาก รวมไปถึงคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไม่ว่าจะ เป็นในกลุ่ม วีซ่าไหนก็ตามนะคะ ซึ่งได้รับการดูแลสำหรับต้าคือประทับใจในทุกๆขั้นตอนนะคะ เขาก็พยายาม save ทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวเราให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้าเนี่ยจะมารีวิวห้องพักนะคะ การ quarantine ของต้าเนี่ยจะใช้เวลา สิบ วันนะคะ ทุกคนก็จะมาถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนก็จะรอติดตามกันเหมือนเดิมนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาอัปเดตเกี่ยวกับ เอกสารต่างๆ แล้วก็ประสบการณ์การเดินทางแบบกรุบกริบก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะมาอีกแน่นอนนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ รอทุกคนดูด้วยนะ ทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะแบบมีพูดมึนๆอองๆบ้างนะคะ เนื่องจากแบบเมื่อคืนมาถึงดึก แล้วก็ มีการทานข้าวเขาก็มีข้าวให้นะ แล้วก็ ทานข้าวทานอะไรไปกว่าจะได้นอนคือแบบเกือบตีสองอะทุกคน แล้วก็ตื่นมาก็คือเหมือน ชินกับเวลาไทยอย่างเงี้ยต้าตื่นมาประมาณแบบหกโมงกว่าๆเลยก็คืออองมากนะคะทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะทุกคนแล้วก็จะมาอัปเดตต่างๆนานาให้อีกนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะรอชมต้าในคลิปต่อๆไปนะคะอย่าลืมฝากติดตามช่อง Tatar buapradith ด้วยนะคะสำหรับคนไทยที่มาลองใช้ชีวิตต่างแดนอีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงก็ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ต้าด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ต้าในการทำคลิปต่อไปนะคะใครที่แบบมีคำถามอยากสอบถามต้านะคะก็เหมือนเดิมเลยนะคะยินดีมากๆที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะติดต่อต้านะคะ inbox มาได้เลยนะคะตามช่องทางนี้หรือว่าตอบคอมเมนต์ต้าก็ได้นะคะต้าก็จะเข้าไปอ่านแล้วก็จะเข้าไปตอบเช่นกันนะคะทุกคนวันนี้ต้าไปก่อนนะคะทุกคนขออภัยที่โทรมมากๆเลยค่ะ <laughs> วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย